ค่ะ
เขาทำหมันไปแล้ว แต่เหตุผลที่อยากจะมีลูกอีกเพราะว่าเป็นการแต่งงานใหม่ คนไข้ขอย้ายตัวอ่อนสองตัว อ้าวทำไมอัลตราซาวด์แล้วมีถุงการตั้งครรภ์สามถุง ซึ่งโอกาสเกิดจริงสักเปอร์เซ็นต์เดียวครับ
อยากรบกวนพี่หมอเต้ช่วยแชร์เคสของ อิกซี่ ให้ฟังเป็นประสบการณ์ทีได้ไหมคะ แบบยากเป็นพิเศษหรือประทับใจเป็นพิเศษแบบเนี้ยค่ะ
เป็นเคสคนไข้ผู้หญิงนะครับ อายุประมาณ สามสิบห้า ปีครับ ผู้ชายอายุ
ค่ะ
สามสิบหก ปี ประวัติเดิมเนี่ยจริงๆผู้หญิงเนี่ยเคยมีลูกมาแล้ว ลูกเนี่ยสิบขวบแล้วด้วย
โอ
นะครับ สองคน
้
แต่เหตุผลที่อยากจะมีลูกอีกเพราะว่าเป็นการแต่งงานใหม่ อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่เขาคลอดลูกสองคนไปแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาทำหมันไปแล้ว
ค่ะ
จริงๆก็มีสองทางเลือก ผ่าตัดแก้หมัน
ค่ะ
หรือทำอิกซี่เลย ก็ถ้าจะผ่าตัดแก้หมันเนี่ยก็ควรจะมีน้ำเชื้อที่ปกติ เพราะว่าต้องไปท้องตามธรรมชาติหลังจากนั้นเอง
ค่ะ
นะครับ แต่เคสนี้พอดีน้ำเชื้อก็มีผิดปกติบางส่วน
อ
นะครับ คนืไข้ก็เลยตัดสินใจทำอิกซี่
ม
เวลาทำหมันมาแล้ว ถ้าจะมีลูกโดยการทำอิกซี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดแก้หมันนะครับตัวอ่อนก็โตดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ตัวอ่อนบลาโตซิสมาประมาณหกตัว มาถึงเดือนที่จะย้ายตัวอ่อน คนไข้ขอย้ายตัวอ่อนสองตัว เราก็ติดตามต่อเนื่อง ปกติเวลาจะเริ่มอัลตราซาวด์ดูถุงการตั้งครรภ์ดูหัวใจเด็กเนี่ย อัลตราซาวด์ที่ประมาณหกสัปดาห์ อัลตราซาวด์ไปครับ สิ่งที่น่าตกใจคือ
ค่ะ
เราย้ายตัวอ่อนไปสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ้าวทำไมอัลตราซาวด์แล้วมีถุงการตั้งครรภ์สามถุง
โอ้ ได้เจอหัวใจ สาม ดวง อย่างงี้เหรอคะ?
ใช่ คือเห็นถุงการตั้งครรภ์สวยๆเลย
อืม
สามถุงการตั้งครรภ์
ค่ะ
แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเวลาเราย้ายตัวอ่อนเนี่ยครับ มันมีหนึ่งตัวเนี่ยที่มีการแตกตัวของตัวอ่อนมาเป็นแฝดแท้
ค่ะ
ซึ่งโอกาสเกิดจริงสักเปอร์เซ็นต์เดียวครับ ถามว่าเสี่ยงไหมอ๋อแน่นอนครับ มันเทียบกับท้องเดี่ยวยังไงมันก็เสี่ยงกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่เรากลัวก็คือเรื่องการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยแหละนะครับในช่วงที่เราดูกันอยู่เวลาฝากท้องเนี่ยครับ
ค่ะ
ช่วงสามเดือนแรกผมจะดูเองอยู่แล้ว เอ่อ เด็กโตดีไม่มีปัญหา แล้วก็คลอดก่อนกำหนดไม่นาน ได้ลูกปลอดภัยทั้งสามคน
อ
นะครับ อาจจะอืยู่นอนโรงพยาบาลนานนิดนึงเพราะคลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
แต่สุดท้ายพากลับบ้านได้ทั้งสามคนแข็งแรงปกติดี
ค่ะ